ไปก่อนเลย ลุย เงียบ
行くぜ、ザビマル。
ปล่อยบางใครไม่มีหัวใจไปเถอะนะ อย่าไปเรียกมันดิ เดี๋ยวมันมา สอง ลุงไหม คิดว่าจะไม่ปฏิเสธ
一度拾ったこの命、
เฮ้ย
護廷のために死なば本望。
เย้ โอเคแล้ว เนี่ยแหละ ที่อยากได้ ว่าดวงแบบเนี้ย เกมอื่นเน่าชัวร์ ตึง ตึงจัด บีดดีแม่งเกมอื่นเต็มตัวเลย เออ ต้องหาดะหน่อยป่ะ เพราะแบบว่าตัว PVP ที่ดองไว้ยังไม่ได้ใช้เนี่ย แต่รอบนี้แปลก ตัวที่อยากได้ที่สุดก็คืออุคิทาเกะเนี่ยแหละ ได้จริง อ่ะ เปิดต่อ ตึงจ้าดเป็นไง สเต็ป สองสเต็ปมา ลุงไหม ปฏิเสธ
恐怖の存在しない戦いなどない。
พี่เบียร์ <laughs> แต่พี่เบียร์ยังไม่5 ทับ 5ก็ได้อยู่ ทำไมรู้สึกว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีอะไรเลยวะ เบียร์บวม น่าจะกดสัก5แล้วล่ะ ดูจากทรงนี้ คงไม่ต้องไปถึง10อะ ลุงอีกเหรอ
ここからがゼロ番隊の戦いさ。
นี่ไม่ยะ นี่ไม่ยะยังไม่เต็มก็ได้แหละ
隠密。
ก็ออกเกือบทุกสเต็ป ได้อุคิปุ๊บแม่งคือที่เหลือไม่มีอะไรละ การันตีขออีกสักตัวได้ไหมหน้าตู้
挽回に心がないって、
ใครมันเรียก
そんなこと本気で言ってんのか。
โอ้ย คนอื่นก็ได้ไหม หลังตู้ตั้งเยอะแยะแม่งเอ้ย อันนี้
俺が必ず何とかする。
โอ้ อิจิโกะมาทำไม โอ้โห หลังจากออกอุคีแม่งว่าแล้วแม่งกลิ่นไม่ดีเลย ลูกรักไม่ต้องมา ลูกรัก5/5แล้ว พอเถอะ เนี่ยที่อยากเห็นเนาะ หาได้ กดต่ออีกสัก150แต่ลุงก็ออกดีอยู่นะ
ここからがゼロ番隊の戦いさ。
เราควรหยุดแล้วล่ะ ว่าแม่งไม่ได้ละ หาต่อเนี่ย หายนะ แน่ๆ ไม่มีเวลแล้ว หมดแล้ว แต่ถ้าเฉลี่ยมาก็คือออกทุก step เลยนะเนี่ย ออกเกือบทุก step อะก็เยอะอยู่นะ อย่างน้อยก็ได้อุคิมาก็ยังดีวะ มันมีแววจะเกลือดีถ้าไปต่อ มันไม่น่าไหวแล้วล่ะ ดูทรงได้แค่นี้แหละ คือดาบมันก็ PVP แต่ก็ไม่ได้เล่นขนาดนั้น ส่วนเลนจิ โอ้แต่เลนจิเดี๋ยวนะ อุโนะฮานะเราไม่มีตัวข้างนี่หว่า ได้มา1 2 3 4 5 6 หาเลนจิ เอาไง ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นน่ะดิ อิชิดะต้องการคุณ อิชิดะไม่เห็นมาเลย เดี๋ยวแม่งไปทัก เดี๋ยวก็ออกอิชิดะล้างเก่าอีก PVP แตกแน่ นั่นสินะ ตอนนี้ทีม PVP เราแม่งก็ นี่ไม่เยอะ ดาเขียวดอกน้ำหอมเหรอที่ต้องการเปล่า ต้องการดา PVP แต่ว่า ไอ้ดาเขียวน้ำหอมเนี่ย ทุกวันนี้ยังไม่5/5เลยป่าวะ มันมาอยู่หลังตู้ไม่เคยออกเลยนะ แต่เดี๋ยวพอไปทักแล้วไปกดเดี๋ยวแม่งมา
A few moments later.
10 ลองเชิง ขอได้ไหม สักตัว ปฏิเสธด้วยเหรอ
僕はクインシーだ。
คือขอด่าไม่ใช่ด่านี้
王やアランカルを助けることはできない。
ว่าแล้ว แม่งเอ้ยแม่งด่าจริง ต้องโดนจนได้ ตามคำขอไม่ได้ขอด่านี้ แม่งเอ้ยมันกดมันจงใจใส่ด่ามาเพื่อการนี้ปะวะ เอาด่าหน้าตู้อ่ะหน้าตู้ขอลอง ขอด่าหน้าตู้หน่อย แม่งด่าจริง
ここからが
โอ้แม่งนี้มายะไม่แล้วเหรอ
ゼロ番隊の戦いさ。
หลังตู้มันออกกันอยู่แค่นี้ปะเนี่ย เรท5ดาวไม่แย่ แต่หน้าตู้แม่งหายไปไหน ลุงบ่อยก็บ่อยจริง นี่มันลุงเกือบทุก step ยกเว้นไอ้ step แรกเลยนะจ๊ะ
貴様を倒し、黒崎一護を倒して私は行く。
ใครวะ
陛下のもとへ。
อ๋อ ลุงโรเบิร์ต แต่ลุงบ่อยมาก เกือบจะทุก step อยู่แล้วเนี่ย ทักปุ๊บมาปั๊บ ไหนอิชิดะ ไหนเรนจิวะ เหมือนดวงจะมาแต่มาไม่ค่อยสุดเพราะหน้าตู้แม่งไม่ออกเลยจ้า
これが僕の
เอ อ
覚悟だ。
ถูกตัวแล้ว ดีมาก สรุปกด10จริงๆ เฮ้ยมันแปลกๆว่ะ
本当に遅
แม่งได้ตามคำขออยู่นะ เออ แถมพี่เบียร์ให้อีกตัวหนึ่ง เอามาทำไมนะ เออ ถือว่าโอเคนะ 10 สเต็ป 2ตัวหน้าตู้ สวย ได้แบบจะได้เอาไปกดขึ้น <laughs> PVP ด้วย